ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องชาวงัวครับ ช่วงนี้โรคลัมปีสกินกำลังระบาด ผมสิมาแนะนำยา ผมบ่แม่นคนขายเด้อ ผมก็สั่งมาคือกัน สั่งมาในลาซาด้านี่ล่ะ ช่วงนี้เริ่มขาดตลาดแล้วในบ้านเฮา สั่งมาสองขวดครับ ขวดหนึ่ง 500 ซีซีนะครับเนาะ นี่ครับตัวยา ผมแกะออกมาแล้ว เป็นภาษาอังกฤษไปเลยครับ มันมีคู่มือภาษาไทยอยู่ข้างใน ถือไว้ลูก เขาบอกว่า นับราดหลังงัวตามน้ำหนัก คืองัว 100 กิโลกะราด 10 ซีซีครับผม 10 ซีซีนะครับผม 10 ซี น้ำหนักวัว 100 กิโลราด 10 ซีซี 200 โลราด 20 ซีซี 600 โลราด 60 ซีซีนะครับเนาะ นะครับผม ยาตัวนี้ มันเป็นยากำจัดเห็บ จัดปรสิต พยาธิภายนอกภายในครับผม ของวัว สำหรับป้องกันพวกยุง พวกเหลือบนะครับเนาะ เดี๋ยวมาราดงัวเฮา ยาขวดนี้ราคาอยู่ประมาณ 1,700 เนาะ 1,700 กว่า ประมาณนี้นะครับ ผมสั่งมาสองขวด ซื้อไปตก 3,000 3,600 3,700 เนี่ย อยู่ประมาณนี้ครับ รวมค่าส่งครับผม งัวตัวนี้หนักราวๆ 300 ถึง 400 โลครับผม นี่แหละ เฮาก็สิลดปริมาณยาตามนี้ครับ ผมตีไปตัวนี้ไป 400 โล เทออก เทจากฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้นะครับเนาะ 400 ประมาณ 400 กิโล งัวตัวนี้ท้องนะครับเด้อ ท้องได้สิออกสิ้นเดือนครับ สิออกสิ้นเดือน งัวท้องราดได้ครับ งัวน้อยราดได้ ราดได้แต่งัวน้อยฮอดงัวท้องเลยครับ งัวเป็นอ่อนราดได้เบิด ครับ พอราดพอซื้ออยู่ครับ มาป้องกันงัวเฮา เพราะงัวเฮานี่เป็นราคาเนาะ ตัวหนึ่งก็เป็นแสนเนาะ เดี๋ยวผมสิไปสาธิตวิธีการราดเนาะครับเนาะ เฮาสิราดงัวประมาณจากจมูกนะครับเนาะ ไปฮอดกกหาง ราดตรงกลางนะครับเนาะ ให้งัวเลียได้นะครับเนาะ ไปมาเลย เดี๋ยวผมสิราดสาธิตให้เบิ่งครับผม สิราดจากนี้ไป อ่ะต่อไป
อ่ะเรียบร้อย
เอาเปิดฝาออกนะครับเนาะ เปิดฟังนี่ครับ เปิดฟังนี่ว่าเปิดก็ได้ เพราะเราจะใส่ฟังนี่นะครับเนาะ ใส่ฟังนี่เปิดฟังเดียว แล้วก็มาลาดหลัง ตามนี้ครับง่ายๆครับ มันจะเป็น ซึมลงในผิวหนังครับ มันจะเห็นแมลงเนี่ย ทำลายประสาทแมลงครับผม เนี่ย แค่นี้ครับ เนี่ย แค่นี้ครับ อันเดียวด้วยนี่ นี่มันเลย เป็นอย่างครับคือลาดตรงกลางหลังนะครับเนาะหอยง่วมันเรียกได้ครับ ลาดตรงกันนะ ให้มันซึมลงผิวหนังก่อน เพราะว่าเอากับฟูไปก่อน เดี๋ยวพาปล่อยให้มันซึมก่อน อันนี้ครับ อันนี้ก็ดีกันครับนี่ เนี่ย กาดักแมลงวันมาผูกไว้นี่ครับ โอเคครับลาดตัวต่อไป100 โลนะครับเนาะแล้วก็บีบยาขึ้นมานะครับเนาะบีบยาฟังนี่ครับมันจะขึ้นมานี่ครับ อ่ะเติมยา เติมยา อ่ะประมาณ300 โลอ่ะ โอเคครับผม มันอยู่ได้จักมือวะครับอันนี้ที่อยู่ได้ ประมาณ21 มือ ถ้าเป็นพวก อยู่ ประเทศยังประเทศยัง ประเทศยังประเทศยัง อันนี้ก็ ไม่ค่อยเชื่อมันเลยนะครับตัวนี้เนาะ เตรียมตัวแรงนะ อันที่อธิบายด้วยหลักมาก่อนตัวนี้ เดี๋ยว เตรียมตัวก่อน โอเค อ่ะผูไว้ก่อนเดี๋ยวมันซึมก่อนครับ แล้วค่อยปล่อย มาตัวต่อไป ถ้าเป็นพวก ช่วงนี้21 มื้อนะครับเนาะ จริงๆแล้วมันอยู่ได้45 มื้อแต่ช่วงนี้ lumpy skin ครับ มันได้ทีเนี่ย เพราะว่าให้ยามันต่อเนื่องนะครับเนาะอ่ะลืมบีบยา อันนี้ประมาณตัวนี้ประมาณ400 โลบีบถึงประมาณ400 โลครับผม ไปแล้ว แค่นี้ครับนี่นะ เดี๋ยวคุณซึมลงผิวหนังเองครับ ตัวนี้กัน ก็ซื้อแล้วครับ ยาขวดละ 1,000 กว่าบาท ตก 10 โตกะตัว 170 ค่ารักษานั้นเบิดหลายกว่านั้น ป้องกันดีกว่า บ่เคย บ่เคย งัวบ่เคย คนก็บ่เคย เอา โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปราดตัวต่อไป โอเคครับผม เมื่อกี้ราดให้เป็นตัวอย่างแล้วเนาะครับเนาะ ราดเป็นตัวอย่างละ อย่าลืมราดงัวน้อยนะครับเด้อ งัวน้อยนี่ใส่อยู่ประมาณจักนี่ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ตัวหนึ่งสิมัก 100 โลเนาะ ใส่ 10 ซีซี งัวน้อยนี่สำคัญครับผม 21 มื้อราดเทื่อหนึ่ง 21 ราดเทื่อหนึ่ง ดีที่สุดครับ งัวน้อย เพราะว่างัวน้อยนี่มัน โรคนี่มันร้ายแรงครับ งัวน้อยนี่ภูมิต้านทานยังต่ำอยู่ บ่คืองัวใหญ่ งัวใหญ่พอรักษาได้ ตอนนี้ยังบ่ทันมีวัคซีนครับ ก็มีก็คือลักลอบนำเข้า ก็ลองหาเบิ่งในกลุ่มในหยังเนาะครับเนาะ วัคซีนก็ยังพอมีอยู่ แต่รัฐบาลนี่ก็ยังบ่ทันเอาเข้ามา ก็ยังทำเรื่องอยู่ มันช้าแน่ครับรัฐบาล ก็บ่อยากพาดพิงหลายเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับผม แนะนำเลยครับเด้อ งัวเฮามีราคาแพง ซื้อมาใส่ครับ ผมบ่ได้โฆษณาขายเด้อ เห็นของเขาดีก็เลยแนะนำครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิพาฉีดน้ำยาพ่นฆ่าแมลงวันเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ